กลับมาอีกครั้งนะสำหรับการใช้คำสั่งนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นคำสั่งที่มีชื่อว่า Title นะครับ เป็นคำสั่งที่มีชื่อว่า Title นะครับ ฮะ นี่แหละครับ คำสั่งนี้จะเป็นคำสั่ง Title นะครับว่า อาจจะแบบ อาจจะไม่ได้สอนละเอียดมาก แต่ก็พอรู้เป็นพิธีนะครับ ห่างหายกันมานานเลยกับการใช้คำสั่ง มาดูอันแรกกันก่อนเลยจะเป็นคำสั่งที่มีชื่อว่า i action bar โอเค action bar เป็นมันจะมีอะไรนะครับ ก็แค่ เมื่อคุณกดนะครับปุ๊บมามันจะมีตัวหนังสืออยู่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ เห็นไหมaction bar เราสามารถใส่สีใส่อะไรได้นะครับ เป็นตัวหนังสือ จะใส่เพิ่มก็ได้นะครับ เนี่ยเราก็ทำการกด เห็นไหมก็จะเปลี่ยนให้ ฮะ ต่อไปจะเป็น clear clear นี่ก็ยังไม่รู้ว่า ใช้งานยังไงไอชิบหาย ก็ยังแบบลองใช้ มันก็ยังแบบ ใช้ไม่ได้ ก็แบบหาวิธีไม่ได้ ส่วน reset เนี่ยจะใช้คู่กับ time นะครับ หรือว่าอะไรอื่นก็ได้นะครับ reset จะเป็นแบบว่าเมื่อเรากด reset ปุ๊บ เราไปกดพวกคำสั่งเนี่ย มันจะเร็วใช่ไหม reset ก่อนนะครับ ให้มันเป็นค่าเดิมแล้วก็กด มันจะช้าๆหน่อย ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไว้ reset ค่าที่แบบเราตั้งไว้ ต่อไปจะเป็นคำสั่งที่มีชื่อว่า subtitle subtitle เนี่ย เมื่อเรากดลงไปมันจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันต้องมี คำสั่งที่มีชื่อว่า title ขึ้นมาก่อนนะครับ title จะขึ้น ข้างบนนะครับ title จะเป็นคำสั่งนี่อยู่ข้างบน ส่วน abc ข้างล่างก็จะเป็น subtitle ไม่เชื่อก็ลองเปลี่ยนดู A B C D E F เรามากด title ปาบ เห็นไหม เอาต่อไปจะเป็นคำสั่งที่มีชื่อว่า time คำสั่งนี้ปกติเราใช้มันจะเป็นแบบนี้ไหม มันจะขึ้นจะช้า แล้วก็ค่อยหายไป เมื่อเราเซต time ปุ๊บ เรากด เห็นไหม เอาจะเป็นค่าได้นะครับ อะไรก็คือ time in แล้วก็ time in แล้วก็อันที่2จะเป็นการโชว์นะครับสัก5แล้วก็ time out โอเค กดเซตไป กด เห็นไหม โอเค ถ้าเกิดว่าเราเอา time in แบบนานๆหน่อยสัก20 1แล้วก็1กดเซตไปปั๊บ แล้วกดเปิด จะมี time in แล้วก็ time out แล้วก็ตอนที่มันโชว์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราสัก 20 20 ก็20แล้วกดไปปึ๊บจะประมาณสัก3วิ เห็นไหมสัก3วิมันก็จะหายไปเพราะว่ามันจะโชว์1วิเอ้ยมันจะ ยังไงอะ time in ก็คือเวลาที่มันแบบโชว์ขึ้น เวลาแสดงแล้วก็เวลาที่หายไปมันจะอย่างละ1วิ20ก็คือ20 tick นะครับ1 20 tick ก็คือ1วินะครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วมันสามารถแบบดัดแปลงใส่กับพวกแบบอะไรได้อย่างเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวผม ทำให้ดูนะครับตัดคลิปแป๊บหนึ่ง โอเคครับก็นี่คือทำแบบ
กลับมา
และนี่คือการทำแบบลวกๆให้ดูนะครับ จะได้ดูว่ามันเป็นยังไง นี่ประมาณนี้นะครับ เผื่อไปทำแมปนะครับ เนี่ยพวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับพวกนี้มันจะมาทำไอ้พวกนี้นะครับได้ แต่เราสามารถให้มันช้ากว่านี้ก็ได้นะ ไม่ต้องเร็วอย่างนี้เร็วอย่างนี้ก็ได้ ก็แค่ปรับให้มันช้าลง นะครับ แค่นี้คือทำให้ดูคร่าวๆนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง เอาไว้ทำในแมปก็ได้คือ ผมก็เคยทำในแมปแล้วแหละ เป็นแมปไอ อะไรบ้างวะแมปนาฬิกาแมปแตงโมอะไรผมก็เคยทำไปแล้ว โอเคนะครับก็สำหรับคำสั่งก็ไม่มีนะครับอันแรกก็เป็น Title ธรรมดานะครับ แล้วก็ Title นะครับ นี่ก็เป็น Title นะครับอันนี้ก็เป็น Subtitle นะครับ แค่นี้ แค่สำหรับคลิปนี้แค่นี้แล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย แล้วจะมาดูนะว่าคลิปหน้าจะทำอะไร